พ่อสิหันหน้าหมอลำมาไปทางไหนนี่ครับ
เพราะว่าละหันเฉลียงมาหน่อยนึงวันที่20 ธันวาเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่าน
สิได้กินแกงปลา ใส่นี่สิ่งที่เรารอคอยมาทั้งปี เป็นปลากดเฒ่าพ่อไปใส่เบ็ดมาเด้อจ้าพี่น้อง
บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้
แกง ใส่พวกผักที่มีรสขม นี่ เมนูฤดูกาลเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยกินแล้วคิดฮอดบ้านยาวงิวเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบมักคักจ้ะ
150ก็บ่ต่อครับผม
บ่ขายพร้อมจ้ะ
<laughs> เบิ่งเนื้อปลาแหน่ครับ
ปลากดบ่ได้เด้อ150 บาทนั้นไอ้จำเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับทุกท่านครับโอ้พ่อน้อยก็ฮ้อน <laughs> อัน ตัด หญ้าอัน ไว้ทะตาเขาครับพี่น้อง ขออนุญาตอันยายอึ้งเพิ่นแล้วล่ะเจ้าของพื้นที่เพิ่น ของน้องรันแต่เพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่แต่แม่เพิ่นกับตะภูมิก็เลยขออนุญาตเพิ่นละ หลังจากตาเขาแล้วก็ เดินท่านว่าวันที่20เด้อพี่น้องเจอเดี๋ยวเดินนี้ละ ลำซิงครับ ลูกสาวเราหมอลำซิงเลยพี่น้องตอน ฉลองโรงงานน้อยเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้อง เอาแบบเบาๆนี่แหละครับนี่ละอยู่เดินนี้แหละครับแต่พวกย่างมานี่ละ ตั้งเวทีแถวๆนี้ละเมื่อนี้เขาเลสผลกินละลูก
มื้อนี้ทรายว่าสิแกงปลาครับพ่อครับ
โอ้ปรากฏที่พ่อเสียเบ็ดมาเนาะลืมข่าว
ครับ
เดี๋ยวพ่อน้อยกวาดก่อนเด้อนี่อันละลูก
พ่อ พ่อสิหันหน้าหมอลำมาไปทางไหนนี่ครับ
เพราะว่าละหันเฉลียงมาหน่อยนึงเฉลียงทิศไต
อ๋อ
กะว่ามาซึ้งกันแถวโค้แถวเพลเฮานี่ละ
อ๋อ ครับพ่อครับ
หากแม่ครูเพิ่นกำลังเฮ็ดกับเขากับน้ำกับพ่อเพิ่นได้เฮ็ดมาเสื้อหน้าห้างหมดเสร็จแล้ว
<laughs>
เดินนี้แหละครับพี่น้องหันหน้าเสลียงมาหาประตูโค้นี่แหละครับ มนๆเดี๋ยวอยู่นี่แหละวันที่20 ธันวาเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่าน บ่ทางนี้แหละครับทาง YouTube นี่ละ เอาเดี๋ยวกวาดกันเด้อบาดนี้ ว่าทางเพิ่นกับไอ้โนดเพิ่นกำลัง ตัด ซอยเดียวครับพี่น้องเขามันแขนเดินตาเข้านำ ทำเล่ดีตัว
มะลิ มะลิ
เบิ่งบรรยากาศค่ะ อันนี้แก๊งแม่บ้านค่ะอันนี้แก๊งแม่บ้านเขี่ยข้าว <laughs> เออ ขนาดบ่มีหมอลำนะนี่
จ้างคาราโอเกะมาร้องพ่อหลวงครับแต่ว่าน่ะ
<laughs> นี่ค่ะ มืออื่นมือเฮือไปนี่คือเต็มหมดเลยค่ะน้ำมันนี่เต็มเลย ฮะ อาจ้าอุ้ยผอมสวยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง
กำลังเริ่มมาคิดเทินลูกสาวแกงปลาสู่กินครับปลากดเสือเบียดมา
ตำเมี่ยงนาคูค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีขายออนไลน์เด้อพี่น้อง พี่น้องพิมพ์คำว่าตำเมี่ยงนาคูใน TikTok ในเพจอาจจะมีคนขาย
คิดคืออย่างเน่าแล้ว
แนะนำเมนูค่ะ ลืมแนะนำเมนูจ้า มื้อนี้สิได้กินแกงปลาใส่นี่สิ่งที่เรารอคอยมาทั้งปี ผักแก่นขมหรือว่าผักเขาเรียกว่าขี้แซด
ผักขี้แสดครับทราย
ผักขี้เสียดบางหม้องก็เอิ้นต่างกันนะคะ
ผักขี้แสดขี้ส้มผู้ไทยแถวบ้าน
แต่ว่า บ้านทราย
ของเก่าเฮา
บ้านอันทรายกับแม่ปางเอิ้นผักแก่นขมค่ะ มันจะมีรสชาติขมหอม
คันอีกอันหนึ่งกับผักขี้ตูด
ผักขี้ตูดนั่น
ผักใส่
ผักใส่ เอ้า <laughs>
ผักขี้ตูดน่ะคือผักใส่
อืม
คนไทยเขาผักขี้ตูด
อันนี้ผักแก่นขมคือผักขี้แสด
แม่นค่ะ เอ้า บักพริกก็ได้
พ่อค้างตะมอไว้ทาเด้อยังวิเศษ
จ้า เอ้า จนว่าเดือดเด้อ
ข้างจะโดนหรือเปล่าครับทราย
บ่ตอนโทรไปแล้ว
อ๋อ เตาบ้านพ่อน้อยซอยเดิมนี่มีหลายคักขนาดเด้ครับผม เบิ่งโลดครับ
เดี๋ยวปีหน้าสิถอยออกกว่านี้อีก ถอยออกหลายกว่านี้อีก <laughs> หมายถึงซื้อเข้ามานะคะว่ามันถอยเอาออกไป เอาไว้คั่วแจ่วแซ่บๆ เกลือจ้ะ ผงชูรสค่ะ ตำยาวดังไก่เด้อมันหินแท้ล่ะ
ใส่บอกให้แห้งเด้อบ่มีไมค์
เอ้ยโทรศัพท์ใส่ดัง
นี่ครับ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ ผู้ใดกำลังมองหาปลาแดกไว้อยู่ไว้กิน มักนานแรมปีบ่มีขมบ่มีคาวบ่เหม็นฮอดติดมือพี่น้องเอ้ยฟ้าวมาเอา105 บาทเท่านั้น แซ่บนัวทั้งครัวเรือน
ปลาแดกก็สิมีติดมือแหน่ล่ะครับแม่ทราย
บ่มันสิมีแบบ บ่แม่นว่าบ่กินเดะ ล้างออกแล้วคือออกน่ะแหม
ครับผม
ฟดบุบๆค่ะ เราก็เอานี้ใส่ลงไปเลย ปลาของเรา เป็นปลากดถ้าพ่อไปใส่เบ็ดมาเด้อจ้าพี่น้อง
แมงบ่นี่ครับทรายดำๆ
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
นี่นี่ครับ
คันแมงขี้ไก่ก็ใส่โลดมันเห็นดี
ตอนนี้ก็รอแกงปลาสุกก่อนครับผม
มีในบักขามหน้าพอ
บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้
เว้าดีดีนะ
ยามนี้มียามในมะขาม
หมอกก็กำลังลงครับ
ยามนี้
พี่น้อง นี่ค่ะ เราจะแกงใส่มีต้นหอมเถาแม่ มีผักอีตู่ มีผักแก่นขมจ้ะ อันบ่ได้ไปหาเองดอกจ้ะ ซื้อมาค่ะ เอาสิใส่ละเด้อ
เอาใส่ตั่ว
เดี๋ยวเด้อค่ะ <laughs> เวลาเรา
มา
แกงใส่พวกผักที่มีรสขมเด้อจ้าพี่น้อง ให้เอาผักที่รสขมนั้นลงเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ถ้าเราเอาลงแช่โดนเกินไปมันสิขมเร็วโพด เย้
อืม
ขมเป็นขมแล้วค่ะมื้อนี้ ไปตำกินนำได้บ่น้อ
กินได้ครับ ช่วงนี้ต้องเน้นผักจักหน่อยครับ
<laughs> เฒ่าพ่อเตรียมติบข้าวท่าเลยเด้อเฒ่าพ่อ
ขอชื่อเมนูหน่อยครับชายครับ
แกงปลาไส่ผักแก่นขมจ้า เมนูฤดูกาลเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย กินแล้วคิดฮอดบ้านยาวยิว ไป
อืม
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบมักคักจ้ะ รองจากแกงผักบะโบกนั่นล่ะเอ้า
จานนี้150ก็บ่ต่อครับผม
บ่ขายพร้อมจ้ะ
<chuckles> เบิ่งเนื้อปลาแหน่ครับ
ปลากดบ่ได้เด้อ150 บาทนั้นไอ้ตามไป
ข้าวเมา
มื้อนี้เรามีของหวานเป็นข้าวเหมานำเด้อค่ะ พ่อผู้ไทยเอิ้นว่าข้าวเลยก็
ข้าวคู่
ผู้ไทยเอิ้นข้าวเหมาว่าข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น ข้าวโค
เออคล้ายๆข้าวคั่ว
ไม่ใช่ เออ
เอา
มันเป็นข้าวเหมาเอามาคลุกกับบักพร้าวอ่อนกับน้ำบักพร้าวค่ะพี่น้อง
ใส่ๆครับแม่ทรายคือเป็นตาแซ่บแท้ครับ
อยากให้ทุกคนได้ลองกิน มันอร่อยมาก
สุด
แต่ก่อนนะก่อนเราเอามาเอ็ดกินนะเอามาโคสิก่อนเด้โคใส่กระทะแล้วมัน
เออ แต่เดี๋ยวนี้เฒ่าแม่เลาเฮ็ดสูตรลัดบ่พ่อ
ก็เลยฮ้องข้าวโค
อ๋
น่ะ
ผู้มือเขามีโรงสีแบบตำปุกแบบเลยใส่เครื่องไปเครื่องทุนแรงแจ่วบองนะครับแจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิมนี่แหละ
อ พู้นครับใบบักกูดซอย
เอาพอจำนี่แหละครับพี่น้อง
หอมหอม
ใครสนใจสั่งพ่อใส่ซิมก่อนเด้อใส่บ่ได้ซิม
แต่ว่าบัง เอาแม่ลูกเอาก้อนเลยบังเอิญมันได้มาเกาะนำ
เออ ทรายบ่ได้ชิมเลยตอนทรายเฮ็ดน่ะ
อืม
จางบ่เค็ม
ไคอยู่พอแซ่บ
คันแซ่บแล้วก็แล้ว
<laughs> ขมอำลำ
นี่ครับเบิ่งบักกอกครับผม
เอาแม่แมว
คันได้มาเกาะก็เสื้อมาเกาะนำเด้อพี่น้องแซ่บเท่าใดนะ
เออฤดูกาลนี้พี่น้องได้ไปเบียบักกอกใส่
บาย
ไผบ่พอใบบักกูดเอาใส่อีกค่ะ โอ้ พ่อ
เป็นอะไรครับ
คิดถึงตอนเราย่างบูตอเฟียงแล้วมีผักแก่นขมอยู่หั้นเนาะ
นั่น พู้น
มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ
เลิศ
พอแล้วเอาแบบมัน
ป่นบ่พ่อ
ขยำ
แล้วแต่พ่อ
<laughs> คันภาษากลางคันผู้ไทยว่าจำเสียแจวนะ
ป่นป่น
ตำถุยมาเกาะจังหน่อยหอมจะได้โอ้ได้กลางอยู่เด้อน้อง
อ๋อ พอลองซดน้ำเปิดต้มรับรสก่อนได้ไหม
เฮ้ย
คืออยู่เป็นคืนที่ฝืดๆ
เป็กเป็ก
เฮ็ดบ่ถูกต้อง
ต้องเป็กน้ำพร้อมครับ
เป็นได คิดพ้อพ่อ
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บ
พ่อคิดพ้อพ่อซั้นพาซายย่างนำแบบไปกู้ข้าวยามมื้อเช้าจั่งซี้แหม
โอ้ย
บางเทื่อก็คือกินผักกะแยงบางเทื่อกับผักแก่นขมน้ำข้างต่อเฟือง
อีหลีเด้อตั้มเคยไปเก็บผักแก่นขม ของเรา
มันอยู่ทางเตอพี่น้อง ปานบึบขึ้นมาก่อน
ปลากดแบบโคตรมันเลยอะ
อืม
เออตุ่มใหญ่แล้วมันสิเบิดก่อน ส่วนเฒ่าแม่เลาแฮ่งมักขมอยู่ <laughs>
อืม <chuckles> พ่อน้อยถึกใจสายขมเลยเหรอครับนี่
แบบว่าเป็นแต่เป็นยาผมเด้ เวลาเป็นน้ำมันส่วนถ้า
เออๆ
ส่วนถ้ากินข้าวแซ่บไป
มันคล้ายๆถ้าพี่น้องคิดภาพบ่ออกมันคือจั่งกินเรากินต้มยาจีนน่ะค่ะ
ฟ้าทะลายโจรบ่ครับ
บ่ก็บ่ถึงบ่ขมถึงขนาดนั้นจ้ะ
อืม
บ่ขมส่ำเพี้ยงัวซ้ำ
โอ้
มันยังอ่อนเด้พี่น้องมันเลยเป็นกรอบๆแซ่บๆนั่นเลยล่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
บอกคำอื่นบ่ได้ เอานี่ออกนะพ่อ
ที่เด็ดนี่ครับ
ใส่ปลากดพี่น้อง
บ่ได้กินกระเพาะปลาของแท้ซะ
ก็ <chuckles>
ต้องส่งไปหาคุณบอยท่าพระจันทร์น่ะ
โอ้
ขั้นมันมีทื่อเบ็ดนี่เพราะเรามีไส้เลยเด้ครับตอน อันนี้มันเสิร์ฟเหนี่ยวหอยครับพี่น้องหอยเซอรี่มักไว้คืนนึงแล้วอย่างไปเสิร์ฟ
เขาเอิ้นว่าจุลินทรีย์โปรไบโอติก <laughs> คักบ่พ่อ ผักหอมเฒ่าแม่ปลูกเองแกงใส่กัน โอ้ โคตรแซ่บ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้แกงปลากดเสิร์ฟกับผักแก่นขมครับกับผักขี้ส้มขี้แสบผู้ไทยวะ จำกับแจ่วมะกอก แจ่วบองครับเสิร์ฟมะกอกจังหน่อยโอ้สุดยอดครับพี่น้องขอบคุณครับผม มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับทุกคนทุกท่าน